อ่ะมีน้องคนหนึ่งพิมพ์มาว่าว่าขอดูรถเหล็กแม็กควีนหน่อยครับพี่กิตอ่ะงั้นจัดให้เลยครับเอาไม่ต้องมาเฉพาะแม็กควีนมายกแก๊งเลยนะครับนี่ครับรถเหล็กคานะเอออาจจะคาภาคไหนก็ ไม่แน่ใจนะครับอ่ะมาดูปึ๊บอี เอาแม็กควีนมาดูหน่อย นะ นี่ Lightning McQueen นะ นี่แม็กควีนนะเออนะนี่นี่แม็กควีนนะนี่แม็กควีนเราก็ต้องมีนี่ อ่าใครเป็นแฟนตัวยงภาคแรกต้องมีซัลลี่นะนี่ซัลลี่ แม็กควีนซัลลี่นะแล้วก็ครูซ ครูซรามิเรสแม่นี่ครูซรามิเรสนี่งานโทมิก้านะเราก็ต้องมีคู่ปรับใครดูภาคสามมั่ง นี่แจ็คสันสตรอมโอ้โห อย่างไวเลยนะแจ็คสันสตอมนะนี่แจ็คสันสตอมนะอ่ะช่างเครื่องเขาก็มาโอ้ตกลุยกินะช่างเครื่องกับไกวโดไอ้พวกเปลี่ยนยางเนี่ยนะลุยกิกับไกวโดนะเอาไล่มา เพื่อนซีนะ นี่เมเทอร์ฉันคือรถลากเจ้าเมเทอร์นั่นเองนะครับนี่ครับทุกคนนะเมเทอร์นะอ๋อแล้วก็ตัวนี้มาจากภาคแรกนะชิคคิกเบอร์แปดสิบหกนะชิคคิกใครดูภาคแรกไล่มาเลยนะอ่ะข้างบนเป็นรถตู้ ฟิลมอร์รถตู้ฟิลมอร์นี่เป็นรถเหล็กหมดเลยนะรถเหล็กโทมิก้านะนี่งานโทมิก้านะแล้วก็มีครูซรามิเรสลายแข่งนะใครได้ดูตอนจบไหมไม่อยาก spoil ตอนจบครูซรามิเรสนะ โอ้อันนี้แลมบูแลน นะแลมบูแลนที่ไปแข่งอยู่ทันเดอร์ฮอลโลไงใครได้ดูภาคสามมั่งนะ นี่แล้วก็มีอ่าอันนี้ Lightning McQueen นะ ลายของอะไรอะฮัตสันฮอร์เน็ตนะลายเดียวกันนะแล้วก็อ่าอันนี้สโมกกี้สโมกกี้เป็นอาจารย์ของฮัตสันฮอร์เน็ตใครดูภาคสามก็จะรู้นะเออสโมกกี้เราก็ไล่มาอีกหมดยัง อ่ะนี่ตัวนี้เออนี่นี่เป็นรูปบ้านนะเออจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะ นะที่เป็นรถบ้านนะโอ้โห ยังโหดคันนี้นะโอ้ยนะครับแล้วก็อ้าวตัวนี้ซาร์ดซาร์ดที่เป็นคล้ายๆรถจิ๊บตำรวจนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยตัวนี้นะมีดฟริตเตอร์ใครดูภาคสามจะด้วยเป็นรถโรงเรียนที่โหดมากนะนี่มีใบพัดติดตัดได้นะมีดฟริตเตอร์อ่ะนี่นะครับ รถคาสามหรือว่า Lightning McQueen เอาไม่ดูใครอยากดูนี่ครับแจ่มไหมล่ะ